คน เมื่อไหร่จะแปลงร่างล่ะฮายาตะเอาเพื่อนกำลังสื่อสารวิทยุครับ อย่าเนี่ยตัวท่าน้ำแข็งมาละมันก็จะ เนี่ย บล็อกก่อนครับ คือเหมือนผมลองสังเกตดีๆอ่ะ body หรือร่างกายตัวสีน้ำเงินเนี่ยมันเหมือนใช้ body เดิมจาก Red King ครับแค่บล็อกได้ ยิงสเปเซียมใส่ตัวแดงกันครับ ก่อนจะเข้ามาดูในคลิปผมนะครับทุกๆคนทุกๆท่านขอประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะครับผมขอให้ทุกท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กด Subscribe คลิปผมด้วยนะครับผมกดติดตามกดไลค์ให้ทุกคลิปหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผมขอแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ เรามาต่อกัน part ของ Ultraman นะครับผม Ultraman นะฮะ ก็น่าจะเป็น part ที่เท่าไหร่นะน่าจะ7นะครับ
工事現場から発見された不思議なカプセル。
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเพราะอ่านญี่ปุ่นไม่ออกก็ต้องพึ่ง
それは古代人類が封印した
ความรู้จากคนดูนะครับ อันนี้ผมเคยเล่นมาแล้วนะครับก็คือเหมือนเป็นสัตว์ประหลาด2ตัวนะครับบุกเข้ามาทำลายเมืองที่ไหนก็ไม่รู้นะครับแต่ว่ามันโผล่มาทีเนี่ยมันโผล่มา2ตัวเลยนะฮะเราก็จะต้องปราบไอ้ตัวนี้ให้ได้นะฮะไอ้2ตัวเนี้ยมันแสบมากๆนะครับจะมีตัวหนึ่งเป็นไฟจะมีตัวหนึ่งเป็นน้ำแข็งนะฮะ
凶悪な2 匹の怪獣であった。
ธาตุไฟธาตุน้ำแข็งอันนี้น่าจะเป็นตัวธาตุไฟนะฮะตัวอะไรไม่รู้ครับดูหน้ามันดิ
先に述べた赤い怪獣がオリンピック競技場に姿を現した。
เราต้องเล่นเป็นมนุษย์ก่อนนะฮะ นี่ฮะเล่นเป็นฮายาตะก่อนนะครับยิงลำแสงก่อนครับมาดิเพื่อนไม่ได้ยิงวะนี่ครับเราก็ยิงไปเรื่อยๆครับ อยากแปลงร่างตอนไหนเราก็แปลงนะครับผม นี่ฮะยิงไปเรื่อยๆครับอยากแปลงร่างแล้วผมรู้สึกว่า อยากบู๊อะครับ ไม่อยากบู๊แบบเวอร์ชั่นคนน่ะทุกคนผมอยากบู๊แบบว่า เอ้ย โอเค มันล่นถอยไปเรื่อยๆแล้วทุกคน เมื่อไหร่จะแปลงร่างล่ะฮายาตะเอาเพื่อนกำลังสื่อสารวิทยุครับ อย่าทุกหลบได้ครับยิงแสงต่อ แปลงร่างสิฮายาตะคุง ฮายาตะไม่แปลงร่างอ่ะทุกคน นี่ครับยิงลำแสงไปเรื่อยๆครับ แปลกมากครับ ยิงลำแสงไปเรื่อยๆครับ ลำแสงเราจะหมดแล้วเนี่ย แปลงร่างสิฮายาตะคุง ทำไมไม่แปลงร่างครับทุกคน เนี่ยผมยิงจนเลือดมันลดไปหลายข้อแล้วเนี่ย มันก็เดินขึ้นไวเรื่อยๆนะครับมันเดินไวขึ้นนะทุกคน นี่ครับ ฮายาตะไม่แปลงร่างอ่ะ แย่แล้วครับทุกคนอุ๊ย เมื่อกี้ปุ่มแปลงร่างนะฮะ อยู่ไหนเอ่ย ฉันอยากแปลงร่างแล้วอ่ะฉันอยากบู๊ ไม่ใช่มายิงมันลดทีละนิดทีละหน่อยอ่ะ เข้าใจไหม เนี่ยครับแปลงร่างแล้ว โอ้ยังครับยัง แปลงร่างเหรอครับ นี่ครับ Ultraman ขอมาแล้วฮะ มา นี่ Ultraman หน้าหล่อนะครับผม นี่ครับเตะครับเตะ Ultraman หน้าหล่อมาแล้ว จับแทกกระแทกครับผมจับกระแทกผมชอบเล่นเกมผมชอบเล่นสุดก็คือเหวี่ยงหางสัตว์ประหลาดครับสัตว์ประหลาดตัวไหนไม่มีหางนี่ผมจะไม่เหวี่ยงเลยนะฮะ มา ขอเหวี่ยงหน่อยนะ ไอ้เจ้าตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ที่รู้ๆอ่ะมันพ่นไฟได้นะขอเรียกมันว่าเจ้าตัวธาตุไฟแล้วกันครับเนี่ยตัวธาตุน้ำแข็งมาละมันก็จะเนี่ย บล็อกก่อนครับ คือเหมือนผมลองสังเกตดีๆอ่ะ body หรือร่างกายตัวสีน้ำเงินเนี่ยมันเหมือนใช้ body เดิมจาก Red King ครับแค่เปลี่ยนหัวให้ใหญ่ขึ้นแค่นั้นเองเนี่ย body เหมือนกันเลยครับผมไม่รู้ว่าในตอนจริงๆมันเหมือนกันมันใช้โมเดลเดียวกันหรือเปล่านะฮะแค่เปลี่ยนแค่ส่วนหัว แต่ก็ช่างมันเถอะครับ มาไอ้เจ้าน้ำแข็ง หนักมาก เจอ2ตัวในด่านเดียวกันเลยนะสัตว์ประหลาดอุ้ยเราได้สเปเซียมละ เฮ้ยบล็อกได้ ยิงสเปเซียมใส่ตัวแดงกันครับ พลังงานเราเหลือครับอย่าไปพลาดเลยนะครับผมพลาดจุดเดียวเนี่ยคือ จบเลยนะฮะ ไฟเราสีแดงเลยนะครับผมขอกระแทกก่อนที่ กระแทกขอเวียงหางด้วยชอบเวียงหาง มา เจอกันที่สนามเบสบอลนะครับผมโอ้โห ที่ไหนวะเนี่ยมา ขอเวียงหน่อยนะเจ้าอ้วน เหวี่ยงเยอะๆเหวี่ยงเยอะๆเหวี่ยงเยอะๆยังใช้สเปเซียมไม่ได้นะครับผม ผมอยากใช้สเปเซียมอ่ะทุกคน นี่ไงกระโดดครับ มากระโดดเตะไปดิ นี่ครับยิงมาเลยครับนี่ตายไฟเราไปสีน้ำเงินด้วยนะท่านผู้ชมนะ นี่ครับรอบนี้เรามาดีนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวเราจะต้องปิดคลิปพร้อมกับ Ultraman แล้วนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับ